โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อยู่กับผมลาคุนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Sally ช็อกโกบานาน่านะครับ skill หนึ่งนะครับก็จะเป็นการ หมุนนะครับหรือการกังหันลมอมยิ้มผลไม้นะครับทุกคนถ้าผมไปดูมาแล้วนะครับมันก็จะเป็นการหมุนนะครับทุกคน ก็ damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยกเลิกภาวะอมตะสามวินะ ก็แบบว่ายกเลิกภาวะอมตะมันก็ สามวิไง สมมติมันอมตะสี่วิมันก็จะเหลือหนึ่งวิครับทุกคนมันกลับมาได้นะแล้วก็ skill สองเป็นการสร้าง barrier สี่วินะครับแล้วก็ฟื้นฟูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต่อวินะครับทุกคน ต่อหนึ่งวินะก็สี่วิครับทุกคนก็สี่สี่สิบเซนไป ส่วนเกียร์ก็เกียร์ฟรีครับทุกคนธนู โล่กระเป๋าโล่กระเป๋าอะไรล่ะเข็มขัดนะครับโอเค แล้วผมพาไปดูที่ stage ยากเลยกัน โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดู skill มันกันแล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราลุยกันเลย ครับมันอยู่ทีมสองนะครับทุกคนอ่ะปล่อยไปเลยครับทุกคนดูสิมันเดินน่ารักมากครับทุกคนนี่ถ่ายรูป buff อมตะสี่วินะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บเดินแล้ว buff อมตะทั้งฮิวผมว่ามันดีนะครับทุกคนนี่เป็นการกิ้งนะครับทุกคนเห็นไหม แล้วก็ถ่ายรูปอีกหนึ่งที่แจ๊ะ สุดยอดนะครับผมว่าตัวมันก็ไม่ได้แย่นะครับแถมดีด้วย กิ้งสุดยอดนี่ เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน นี่ครับแต่ผมว่า buff อมตะมันดีนะทุกคนต้องสี่วินะ วิ่ง หมุนถ้า buff อมตะแล้วมันบวกวิ่งเร็วเนี่ยผมว่ามันโคตรดีครับตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไป พี พี กันต่อเลยกันนะครับ โอ้ยครับเราสู้เป็นทีมนี้แล้วกันนะครับธาตุน้ำเขาเยอะดีครับทุกคน มีเกสก้าแสงแม็กด้วยนะอุ้ยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย อ่ะทีมก็ผมเอาทีมไปประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคครับปล่อยตัว อ่า buff อมตะไปตัวนี้มัน buff อมตะด้วยนะครับทุกคนแต่ไม่รู้มันกว้างป่ะนะผมก็ไม่ดูด้วย อ่ามันเดินไปแล้วครับทุกคน นี่ เมื่อกี้อินุราชะมันโดนนะครับทุกคนเมื่อกี้มันกระเด็นเลยทุกคน อ้ายเอาเรื่องว่ะทุกคน ช็อกโกโรนาผมนี่ กระเด็นธาตุไม้ก็กระเด็นนะครับทุกคนเมื่อกี้อาร์เธอร์มันกระเด็นนะ สุดยอดครับ อาร์เธอร์กระเด็นด้วยนะไม่ทำเป็นธาตุไม้สุดยอด ตัวนี้มันเอาเรื่องว่ะทุกคน <laughs> ผมอัดหน้าบอมเขาไปแล้วเรียบร้อยหมดทีมเลยวะเนี่ย ช็อกโกโรนาผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหโดนหยุดโดนหยุดเวลาห้าวินี่เดินไปเดินไปตายไปแล้วโอ้โหโดนอินุยาฉะฟันไปครับทุกคนคอขาดนะครับทุกคน อ่ะ ส่วนใหญ่มันก็ใช้ยังไม่ค่อยดีครับทุกคนเพราะมันยังไม่ max นะก็เวลแค่ร้อยยี่สิบเองครับทุกคน ยิง เฮ้ยครับเราก็ชนะไปแบบ ง่ายนะครับทุกคนเพราะผมระเบิดหน้าป้อมเขาหมดเรียบร้อย โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ